สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมา พูดคุยกันเรื่องปริมาณความร้อนกับการเปลี่ยนอุณหภูมิและสถานะของสารนะครับ แนวความคิดหลักก็คือ เมื่อ สารได้รับความร้อนจะทำให้เกิดการเปลี่ยนอุณหภูมิและเปลี่ยนสถานะ อันแรกเขาแบ่งเป็น2ส่วนนะคือเปลี่ยนอุณหภูมิอันหนึ่งเปลี่ยนสถานะอันหนึ่งเปลี่ยนอุณหภูมิสถานะไม่เปลี่ยนเปลี่ยนสถานะอุณหภูมิไม่เปลี่ยน อันแรกก่อนเปลี่ยนอุณหภูมิ สถานะไม่เปลี่ยนใช้สมการนี้ใช้สูตรนี้ Q เท่ากับ mc delta T แต่ถ้าเมื่อไหร่คือเปลี่ยน สถานะแต่อุณหภูมิไม่เปลี่ยนคือ Q เท่ากับ ml สองอันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารอะไรนะครับถ้ามันได้รับความร้อนความร้อนเพิ่มขึ้นมันก็จะมีการ รับความร้อน มาดูกราฟตัวนี้ครับความสัมพันธ์ระหว่างเวลาให้ความร้อนแก่สาร กับอุณหภูมิของสารและการเปลี่ยนสถานะของสารเป็นยังไงบ้าง A อันนี้จุดหลอมเหลวจุดหลอมเหลวคือ0นะ อันนี้จุดเดือดคือ100อันนี้ให้เป็นน้ำแล้วกันนะครับคือ100จาก A ไป B A คือ ของแข็ง ของแข็งที่เป็นน้ำแข็งมันไป B ก็คือความ เราให้ความร้อนมันอุณหภูมิมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็จะละลายแต่มันยังละลายไม่หมดนะครับอันนี้ก็คือ อยู่ในช่วงของอุณหภูมิเปลี่ยนแต่สถานะไม่เปลี่ยนสถานะเปลี่ยนคือยังละลายไม่หมดยังเป็นของแข็งอยู่แค่อุณหภูมิของของแข็งนะมันเพิ่มขึ้น สถานะก็ยังเป็นของแข็งอยู่แต่อุณหภูมิเพิ่มใช้สูตรนี้ครับ Q เท่ากับ mc delta T แต่ถ้าเมื่อไหร่นี่เห็นไหมครับมันเริ่มหลอมเหลวแล้วเริ่มละลายหมดแล้วเริ่มไม่ใช่ ละลายหมดเริ่มละลายพอเริ่มละลายทีนี้มันก็จะเปลี่ยนจาก บางส่วนเป็นของแข็งบางส่วนเป็นของเหลว อันนี้คืออุณหภูมิที่0องศาอุณหภูมิเท่าเดิมแต่บางส่วนเป็นของแข็งบางส่วนเป็นของเหลวแสดงว่าสถานะมันเปลี่ยนแต่อุณหภูมิมันเท่าเดิมต้องใช้ Q เท่ากับ ml ใช่ไหมครับช่วงนี้ก็จะใช้เป็นสูตรนี้ อันนี้ความร้อนแฝงของการหลอมเหลว มันมีความร้อนแฝงของการหลอมเหลวเข้าไปทำให้สถานะมันเปลี่ยนแต่อุณหภูมิยังเท่าเดิม ถัดมาจาก C ตรงนี้คือ สารหลอมเหลวหมดแล้วน้ำแข็งอ่ะกลายเป็นน้ำหมดแล้วแต่เราก็ยังเพิ่มความร้อนให้มัน จากนี่ไปถึงนี่มันเป็นของเหลวแต่อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นแสดงว่าเปลี่ยนเฉพาะอุณหภูมิสถานะไม่เปลี่ยนก็ใช้ Q เท่ากับ mc delta T ไปถึงจุด D จุด D คือตรงนี้เริ่มมีสารเริ่มเดือดบางส่วนเริ่มกลายเป็นไอ แต่ยังกลายเป็นไอไม่หมดก็แสดงว่าที่ความร้อน100บางส่วนกลายเป็นไอบางส่วน ยังไม่กลายเป็นไอ อุณหภูมิ100เท่าเดิมแต่สถานะแตกต่างกันใช้สูตร Q เท่ากับ ml ตรงนี้คือความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอความร้อนแฝงมี2อันนะ ความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอกับความร้อนแฝงของการหลอมเหลว นะครับคำที่เราควร รู้ในเรื่องนี้คือจุดหลอมเหลวของสารเมื่อให้ความร้อน ต่อไปปั๊บมันก็จะมีจุดหลอมเหลวความร้อนที่ทำให้มันหลอมเหลวเรียกว่าความร้อนแฝงของการหลอมเหลวถัดไปอีกเรื่อยๆให้ความร้อนไปเรื่อยๆก็จะเกิดจุดเดือดของสาร จุดเดือดของสารความร้อนที่จะทำให้มันเดือดแล้วกลายเป็นไอนี้ความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอนี่นะครับความหมายของมันอยู่ตรงนี้ ความร้อนแฝงของการหลอมเหลวกับความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอก็คืออุณหภูมิไม่เปลี่ยนอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแต่สถานะเปลี่ยนอันนี้จากของแข็งกลายเป็นของเหลวอันนี้จากของเหลวกลายเป็นไอแค่นั้นเองนะครับไอก็คือเหลวกลายเป็นไอหลอมเหลวก็คือแข็งกลายเหลว อุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงทั้งสองอัน ใช่ไหมครับ ไปดูการคำนวณ ในทางกลับกันก็เหมือนกันนะถ้า เมื่อกี้อ่ะ กราฟนี้คือให้ความร้อนเพิ่มความร้อนความร้อนเพิ่มขึ้นก็จากของแข็งก็จะกลายเป็น ไอ อันเนี้ยคือลดความร้อนจากไอก็จะกลายเป็นของแข็งนะครับ เรามี สมการในการคำนวณคือ ถ้า ทำให้อุณหภูมิเปลี่ยนโดยสถานะไม่เปลี่ยนใช้สูตรนี้ครับ Q คือปริมาณความร้อน M คือมวลของสารหน่วยมิลลิกรัม C คือความจุความร้อนเดลต้า T คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปเดลต้า T T อันนี้คือ temperature ไม่ใช่ time นะครับ ความจุความร้อนจำเพาะหรือความร้อนจำเพาะของสารคือ ปริมาณความร้อนที่ทำให้สารมวล1กรัมมีอุณหภูมิเปลี่ยนไป1องศาเซลเซียส นี่คือความหมายของมันนะในหนังสือเขาจะเรียกว่าความร้อนจำเพาะของสารแต่ในเอกสารตรงนี้คือเรียกว่าความจุความร้อน เหมือนกันนะหมายเหมือนกัน มาดูตัวอย่างครับ เมื่อให้ความร้อนแก่น้ำ2กิโลกรัมหน่วยที่ใช้หน่วยที่ใช้ของ IS International Standard International นะครับหน่วยที่ใช้สากลนะ หน่วยที่ใช้สากล เขาใช้ หน่วยกรัมนะครับหน่วยที่ใช้สากลใช้หน่วยกรัมนะลูก หน่วยที่ใช้สากลมีอะไรบ้าง ครูพูดอยู่ในไอครูให้อยู่ใน อีกอันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู มีอะไรบ้าง เปิดไม่ได้ เดี๋ยวบอกแล้วกันเดี๋ยวพูดอีกอันหนึ่งให้ฟัง อันนี้ไปก่อนเนาะ อันนี้ให้รู้ว่ามันคือกรัม นะครับทำให้มันเป็นกรัมอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป30ถึง50อันนี้คือเดลต้า T อุณหภูมิที่เปลี่ยนไป น้ำจะรับพลังงานความร้อนเท่าไหร่ อันนี้คือ M นะ M 2นี่คือ M 30ไป50นี่คือเดลต้า T เราต้องดูตัวแปร ในโจทย์เขาถามก่อนน้ำได้รับพลังงานความร้อนเท่าไหร่ Q ให้ความจุความร้อนมาตัวนี้คือ 4 แทนเลยครับทีนี้นี่ไงครับเดลต้า T อยู่ตรงนี้เขาลบมาให้แล้วคือผลต่างของความร้อนที่เปลี่ยนไป จาก30ไป50ต่างเท่าไหร่ต่าง20ก็มาใส่ตรงนี้ นี่เห็นไหม M มวลให้หน่วยเป็นกิโลกรัมมาเราต้องทำให้มันเป็นกรัมก็คือ 2,000 กรัมคูณกันก็ได้เป็นหน่วยเป็นจูล จูลทำให้เป็นกิโลจูลก็คือหารพัน หาร 1,000 ก็จะได้เป็นกิโลจูลมา ตอบ 16.8 กิโลจูล ง่ายไหมครับ ความร้อนที่ทำให้น้ำ2กิโลกรัมเปลี่ยนอุณหภูมิจาก30ไป50ต้องใช้ความร้อน 16.8 กิโลจูล เห็นไหมครับ ต่อมาเรื่องต่อมาก็คือ การคำนวณหาปริมาณความร้อน ที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนสถานะนะครับมาดูกันครับ เมื่อ Q คือความร้อนแฝงค่าความร้อนแฝงเฉพาะของจุดหลอมเหลวของน้ำแข็งมีค่าประมาณ 80 M คือมวลของสาร L คือความร้อนแฝงจำเพาะมีหน่วยเป็นจูลต่อกรัมต่อกิโลแคลอรี่ ความร้อนแฝงของกายกลายเป็นไออันนี้คือความร้อนแฝงของการหลอมเหลวคือ 80 ถ้าจะทำให้น้ำหลอมเหลวต้องใช้ความร้อน 80 ถ้าจะทำให้น้ำกลายเป็นไอต้องใช้ความร้อน 540 แคลอรี่เห็นไหมครับ อ่ะไปดูกันตัวอย่าง ต้มน้ำ5กรัม ที่อุณหภูมิ100องศา ให้เปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอทั้งหมดที่อุณหภูมิ100องศา100เท่าเดิม น้ำ5กรัม100เท่าเดิมความร้อนแฝงมีค่าเท่าไหร่หา Q เมื่อกำหนดค่าความร้อนแฝงของการแปรเท่ากับ540 Q เท่ากับ ml เขาให้ Q มาหรือยังเขาต้องการหา Q เขาให้ M มา5เขาให้ L มา510จบ นี่คือความร้อนแฝง 2,700 แคลอรี่ความร้อนแฝงกลายเป็นไอของทำให้น้ำเดือดโอเคไหมครับ ถ้าทำให้มันเป็น กิโลแคลอรี่ล่ะ ก็ 2.7 ถ้าทำให้มันเป็นจูลก็คูณ 4.2 นี่ไงครับ1แคลอรี่เท่ากับ 4.2 จูล ทำให้เป็นจูลก็ได้ทำให้เป็นแคลก็ได้ใช่ไหม ข้อนี้ยากครับข้อนี้ น้ำ5กรัมที่อุณหภูมิ10องศาจะเปลี่ยนสถานะให้เป็นน้ำแข็งที่อุณหภูมิ0องศาจะคายความร้อนเท่าไหร่ นี่คือ part แรกนะ น้ำ5กรัม อุณหภูมิ10ถ้าจะเปลี่ยนสถานะ เป็นน้ำแข็งที่อุณหภูมิสูง จะคายความร้อนเท่าไหร่ เอาอุณหภูมิ 10 มาทำลดเหลืออุณหภูมิ 0เห็นไหมครับ 0นี่คือ 0อันแรกนี่คือมันยังไม่เป็นน้ำแข็ง มันยังเป็นของเหลวที่อุณหภูมิ 0 อยู่ หลังจากนั้นก็คือต่อจากนั้น จากอุณหภูมิ 0ที่เป็นของเหลวมันก็จะเปลี่ยนเป็นอุณหภูมิ 0ที่เป็นของแข็ง เพราะฉะนั้นสมการโจทย์ว่านี้ใช้ 2 สมการ นะมาดู part แรกครับ part แรกคือน้ำ5กรัม 10 องศา คายความร้อนจนเหลือน้ำ5กรัมที่ 0 องศา อันนี้ใช้สูตรคือ เปลี่ยนอุณหภูมิสถานะไม่เปลี่ยนใช้ Q เท่ากับ mc delta T part ที่ 2 คือจากน้ำ5กรัมกลายเป็นน้ำแข็ง 5 กรัม อันเนี้ย0องศาเท่ากัน แต่สถานะจากน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง จากของเหลวกลายเป็นน้ำแข็งใช้สูตรนี้ครับ Q2 เท่ากับ ml อ่ะมาดูกันว่าความร้อนมันจะเป็นเท่าไหร่ เขาให้ค่าความจุความร้อนเฉพาะ อันนี้คือ C ค่าความจุความร้อน อันนี้คือ C นะ 4.2 จูล ความร้อนแฝงของการหลอมเหลว 336 จูลต่อกรัม อันนี้คือ L ความร้อนการหลอมเหลวคือ L นะ อันนี้คือ L ML นั่นเอง ถ้าความร้อนของการหลอมเหลวก็คือจากของแข็งกลายเป็นของเหลว ถ้ากลายเป็น I ก็คือจากของเหลวกลายเป็น I อันนี้เป็น L ที่เป็น I อันนี้เป็น L ที่เป็นการหลอมเหลว สมการโจทย์ให้มาหมดแล้ว M ให้มาหรือยัง M ให้มาแล้ว อุณหภูมิเปลี่ยนไป delta T อันนี้ delta T ใช่ไหม ใช่ อันนี้ delta T ได้หมดแล้วมาใช้สมการแรก Q เท่ากับ mc delta T M อันแรกคือ 5 42 C ให้มาแล้วนี่คือ 42 C อุณหภูมิต่างกัน 10 ไป 0 คือต่างกัน 10 อันนี้คือค่าพลังงานความร้อนใน part แรกได้มาแล้ว นี่ part แรกได้ 210 จูล part ที่ 2 คือ part นี้ part ที่ 2 คือ part นี้ ตรงนี้โอเคครับ part แรกคือตรงนี้ 2อันนี้อ่ะ Q หาพลังงานความร้อนที่จากน้ำ5กรัมกลายเป็นน้ำแข็งเนี่ยเท่าไหร่ M 5 L 336 ได้มา 2 ตัว ความร้อนค่าพลังงานความร้อนทั้งหมดที่มันคายออกมา ตั้งแต่จากน้ำ5กรัม 10 ลดลงมาเหลือ 0 แล้วก็จาก 0 กลายเป็นน้ำแข็งมันใช้เท่าไหร่ ก็เอา 2 อันนี้มาบวกกันเนี่ย2อันนี้บวกกัน ก็จะได้เท่านี้ Q1 Q2 เท่ากับบวกกัน Q1 210 Q2 1680 บวกกันได้ 1890 ดังนั้นเนี่ยเฉลยแล้ว ถ้าทำให้เป็นจูลก็ทำนี้ ถ้าทำให้เป็นกิโลจูลก็เอามาหารพันก็จะได้เท่านี้ 1.89 กิโลจูลใช่ไหมครับ ข้อนี้ยากนะข้อนี้ยาก